สวัสดีครับกลับมาติดตามรับชมความมันกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน คราวนี้ครับช่องทางนี้ขึ้นคู่เลยครับ มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้แหละ พี่ใหญ่มาแล้วครับโอ้ จวดครับจวด งานนี้บอกเลยฝุ่นตลบอบอวน คันตามหลังนี่แทบมองไม่เห็นทางเลยครับ งานโครงการที่ใหญ่ที่สุด ที่เขตนี้เลยครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย บ้านสองชั้นตำบลสองชั้นอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ เมกาสีเหลืองสุดหล่อครับ จวดขึ้นมาแล้วไปแล้ว ยังรอเลย ช่องทางหนึ่งมาฝั่งนี้ช่องทางหนึ่งมาฝั่งนู้น แล้วก็มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้ครับความมันก็นำเสิร์ฟมันอยู่ตรงนี้แหละ วิ่งกันอุตลุดเลยครับ มีแต่คันแรงๆเลย รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ FC ใคร ญาติคนไหน จับตาดูให้ดี พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่ มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ ลมค่อนข้างแรง เนื่องจากพายุกำลังมาครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายจบหรือเปล่าฝนจะตกก่อน6 ล้อ 10 ล้อ มีแต่คันสวยๆแรงๆทั้งนั้นครับ พี่ใหญ่จากไร่แม่นางครับ อีซูซุ360จวดอย่างเดียวครับจวดอย่างเดียวครับ โอ้ไล่ตูดกันมาอย่างกระมดเลย มีแต่คันเท่ๆทั้งนั้นเลย หมูโซ่สุดล้อชอเจริญ จวด ลั่นๆทั้งนั้นเลยครับ วิ่งต่อตูดกันยังกระมดเลย ฝุ่นนี่ยังกับพายุ ลมแรงทำให้ฝุ่นคลุ้งครับ โอ้พี่ใหญ่สายจวดโอ้ น้องเล็กก็จวดเช่นเดียวกันครับโอ้โอ้โอ้ อ้าวรถไถก็จวดเช่นเดียวกันครับ รถไถครับรถไถ รถไถบอกหลบนะพี่ใหญ่นะ ไม่หลบชนนะ สามหนุ่มรอไล่กระตูดกันมาครับ รถไถใหม่นะครับ ลมแรงแล้ว ลมแรงมากแล้ว อ้าวอีกสัก1 นาที นะครับก่อนจะจากลากันไป เนื่องจากว่า ลมแรงแล้วก็ฝุ่นเยอะนะครับ จวดอย่างเดียวครับจวดอย่างเดียว จวดพี่น้องจวด โอ้โอ้ ลั่นมาแล้วครับ ลั่นแล้วลั่นแล้ว จวดนะครับโอ้โห ต้องบอกเลยว่า สองช่องทางแห่งนี้นี่มันมีแต่ความมันจริงๆนะครับ ว่างแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ